ค้งตรงนี้ใช่ไหมครับ ได้ก่อนก็ ผมอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ ของเดิมมันจะเป็น เดี๋ยวผมลบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือเราลบนี้นะ มันจะมี สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ ขนาด 1.2 มาถึง 0.91 ถูกไหมครับ ตาม drawing แล้วก็ 1.2 เราได้ วงกลมยังไม่มีนะ วงกลมนี้ออกไปก่อนก็ได้ครับ มันตาม drawing ถูกไหมครับ แล้วก็จะมีสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย ก็ สร้างมาชน อย่างนี้นะ ภาพไม่รู้ใครทำทีแรกได้ประมาณนี้ก่อนไหม ก็คือได้สี่เหลี่ยม 1.2 คูณ 0.91 ใช่ป่ะ แล้วก็ไอ้ตรงแท่งตรงนี้ชนตรงนี้ใช่ไหมครับ แท่งตรงนี้ขนาดเท่าไหร่อ่ะ ตาม drawing เนี่ยตรงนี้คือเท่าไหร่ 0.6 ใช่ไหมครับ 0.6 แล้วขนาดยาวว่า 2.46 เนาะ ตรงเนี้ย ลอง recheck ดู
ใช่